ฟึม ฟึม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดี เราจะเอากระเป๋าเราจะขโมยกระเป๋าเพื่อนกลับบ้านค่ะ หาวิธีออกจากห้องอยู่ กลัวโดนจับที่ตมจ้า
กระโดดจ้า
ล่ะ จะขโมยได้ไหมจ๊ะ อยากได้อะค่ะ อยากได้อะ มีแล้วรู้สึกรวยอะ เอากระเป๋าแล้วก็เอาตุ๊กตากลับบ้าน ก็อยากได้อันนี้กลับบ้านด้วย
อะไรอีก โอเค
อันนี้ดีออสมฐานะของชายาเลยอะถ้าได้ไปก็คือแบบจะออกกำลังกายค่ะจะออกกำลังกาย
อืมอ่ะอืม กระโดดลงไปได้เลยนะทางเดียว ทางวิธีทางธรรมชาติ
เฮ้ย กระโดดดีกว่าค่ะ เปิดก็โดดลงไป ใครมีเชือกมารับไหม เนช่วยหน่อยดี ขอไปนะ ร่วมกันขโมยของกับชายาหน่อยได้ไหม แล้วเดี๋ยวเลี้ยงไอ้นี่เลย